สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำการสอนต่อนะครับ เสียงกลางนะครับของลำโพง สองจุดหนึ่ง นะครับว่า ต่อเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมยังไงนะครับ ก็โอเคครับผมอันอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมนะครับลำโพงเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับ แล้วก็เสียงแหลมก็จะมีตัว C filter นิดนึงนะครับ ผมใช้อยู่ที่ สามจุดสาม ไมโครนะครับผม ร้อยโวลต์นะครับ จริงๆจะได้ สองจุดสอง ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสูงกว่านี้ก็ได้ครับ สี่จุดเจ็ด นะครับ โอเคครับผม เวลาต่อครับ ผมจะต่อขนานนะครับ ต่อขนานไปเลยนะครับ ต่อเสียงขนานไปเลยนะครับ ก็เสียงจะออกเต็มๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราต่อขนานเนี่ย อันนี้คือ สี่ โอห์ม นี่คือ สี่ โอห์มนะครับ ขนานจริงๆแล้วถ้าไม่มีตัวเนี้ย มันก็จะเป็น สอง โอห์มนะครับ แต่ว่าพอเรามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ค่าโอห์มเนี่ยที่มัน มัน มันที่ได้ออกมานะครับ มันก็จะไม่มากเท่าไหร่นะครับผม อ่า ไม่ต่ำเท่าไหร่ครับผม ไม่ต่ำเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีตัว C นะครับ เป็นตัวกรองก่อนนะครับ ทำให้โหลดของแอมป์เราเนี่ยไม่เยอะนะครับผม ก็เวลาต่อนะครับ ก็ต่ออย่างนี้เลย มาดูกันเลยครับ วันนี้ก็คลิปสั้นๆอีกแล้วนะครับ คลิปสั้นๆ เอาลงไปเลยครับ ขึ้นมา อ่า นี่นะฮะ ก็อันนี้คือขั้วบวก นี่ขั้วลบนะครับ ที่มาจากเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ต่อไปเลยครับ อย่าลืมเติมตะกั่วด้วยนะครับ อ่า บวกลบ นี่ครับ อันนี้คือขนานเขาห่างกันเลยนะ อ่า โอเค แล้วก็เอาสายไปใช้งานครับผมแล้วก็ใส่ไปใช้งานนะครับ นี่นะครับโอเค นี่นะฮะ อยู่แล้ว อ่า ก็เป็นสายบวกลบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอากลับไปเลย นี่ครับ ก็นี่ฮะ เราก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับผม ทำ ทำ ทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็เอาสายตัวนี้ครับ ไปเข้าช่องเสียงกลางของแอมป์ครับผม โอเคครับผม ถ้าเป็นดอก สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ต่อแบบนี้เลยนะฮะ สมมติว่าถ้าไม่มีดอกนี้นะ สองจุดศูนย์ ก็ต่อแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปเข้า L หรือ R นะครับผม ก็เสียงตัวนี้ก็จะเป็นเสียง mid mid low เนาะ โอเคครับผม ก็คลิปสั้นๆประมาณนี้ครับผมวันนี้ เพื่อนๆที่สงสัยนะครับ ก็เอาคลิปนี้ไปต่อตามได้เลยนะครับ เสียงที่ได้ออกมาก็คือเสียงมันจะชัดนะครับผม โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย